มาดูคนคอมเมนต์ TikTok ฉันนะ บอกว่าไอ้ TikTok ของฉันเนี่ย ระวังเวรกรรมนะคะ จะตามทัน บันทึกไว้แล้วใน TikTok นะ
รีบจังอ่ะพี่ไฟ
ส่วนตัวมันเองนะ
ต้องทำเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูใน TikTok มันนะ แดกหมูแดกไก่ด้วยค่ะพี่ ก่อนจะคอมเมนต์คนอื่นนะ เรื่องเวรเรื่องกรรมอ่ะ กลับไปแดกเจให้ได้ก่อนนะ นี่ แดกหมูแดกไก่แดกต้มยำนะคะ แดกหมูแดกไก่แดกต้มยำเนาะ แล้วก็มาว่าคนเขาเนี่ยนะ กลับไปแดกเจก่อนนะ อีนาง อีโลกสวย โลกสวยแต่ในเนี่ย ตักหมูตักไก่ใส่ปากมับมับเด้อ นะ กลับไปแดกเจก่อน ก่อนจะถามหาเวรกรรมเด้อ แดกหมูแดกไก่อยู่นะคะ นะ เคี้ยวมับมับ ตักใส่ปากมับมับนะ เบิดคำสิเว้า หลักฐานก็คาปากมึงนั่นล่ะนะ หมูไก่น่ะคาปากมึงเด้อจ้า นี่ คอมเมนต์ข่อยนะ เขามาคอมเมนต์ข่อยเนี่ยนะ ให้ระวังเวรกรรมจิตามทันน่ะนะ ก่อนจะว่าคนอื่นเด้อ นะ หันกลับไปดูตัวเองก่อนนะ ยังสิแตกเนื้อสัตว์อยู่เด้อจ้า อีเนี่ย นะ เขามาเบิ่งคลิปกูก็อันนี้นำเด้อ ก่อนจีอันนั้นผู้ใดเขานั่นนะ ที่กะละมังต้มเพิ่นน่ะ เฮ้ย กูงึดหลาย บ่สังวาสตัวเอง ว่าผู้อื่นเขาอ่ะ